หลังจากที่น้องใหม่มมส กว่า 14,000 คนเข้าร่วมปฐมนิเทศกันอย่างคึกคัก และรุ่นพี่ต้อนรับอย่างประทับใจเลยทีเดียวนะครับ ในวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยจะมีลำเพลินวงศกร และน้องแอ้มชลธิชามาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ และเป็นภาพบรรยากาศที่มีความสุขและอบอุ่นสนุกมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และต่อมานะครับ ข่าวจากเพจ MSUTV ได้อัปเดตภาพความน่ารัก ต้อนรับนักศึกษาใหม่ และลงรูปน้องแอ้มชลธิชา ต้อนรับสู่เปิดเทอมใหม่ม.มหาสารคาม และเอารูปความน่ารักของน้องแอ้มมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ น้องใหม่ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มมสทำเอาโดนใจ FC แฟนคลับของน้องแอ้ม ที่มาเข้าชมภาพความน่ารักภายในเพจหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ และชื่นชมระบุข้อความว่า ศิลปินแบบอย่างเยาวชน เสียงดี แต่งตัวเรียบร้อย มารยาทดี กตัญญูศิลปินถิ่นฐาน อีสานไทย และนี่ก็คือภาพความน่ารักล่าสุดในรั้วมหาลัยของน้องแอ้มนะครับ ที่ทางช่องของเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชม หากไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ